อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามารับประทานครัวซองที่จังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห ขอบอกเลยว่า ครัวซองที่ Brecht Homebaked แป้งบางกรอบ นุ่ม หอม โดยเฉพาะช็อกโกแลตนูเทลล่าครัวซอง สุดยอดมาก ๆ แอลมอนด์ครัวซอง ถือว่าเป็นครัวซองยอดนิยมอันดับหนึ่งเฟอเรโรครัวซอง ไส้พราลีนโฮมเมด เลมอนป๊อปปี้ซีดครัวซอง จะมีกลิ่นและรสชาติของมะนาว ผสมผสานกับเมล็ดป๊อปปี้ซีดแฮมชีสครัวซอง ใช้ถึง สอง แฮม และชีสถึง สอง ชนิดตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ที่เชียงใหม่ ต้องพูดว่าสวัสดีเจ้า มาที่ร้านไหน มาที่ร้านนี่ค่ะ Brecht จังหวัดเชียงใหม่ มาคุยกับเจ้าของร้านและเป็นเชฟเองซะด้วยสิ คุณสามินี รัตนยงไพโรจน์คุณไบรท์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ของเราครัวซองเด่นยังไงเจ้า
ทางร้านนะคะจะใช้วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ทั้งฝรั่งเศสเบลเยียมหรืออเมริกานะคะครัวซองของทางร้านนะคะ จะเน้นความเบาฟูกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในไม่เลี่ยนค่ะ ตัวเด่นๆของทางร้านนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นอัลมอนด์ครัวซองค่ะจะรสชาติไม่หวานมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะกรุบกรอบอัลมอนด์ข้างบน แล้วก็หอมรัมมากๆค่ะ
ครัวซองที่สองนะจ๊ะ
เป็นเฟอเรโรนะคะ ใช้ตัวครัวซองที่ต่างไปคือเพิ่มตัวโกโก้เข้าไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น
ค่ะ
คือทางร้านนะคะจะทำตัว praline เองค่ะ เป็นถั่วคาราเมลที่ทำมาเป็นซอสนะคะ
ค่ะ
หอมคาราเมลหอมถั่วทั้งเฮเซลนัทแล้วก็อัลมอนด์นะคะ แล้วตัดรสชาติกับตัวคัสตาร์ดดาร์กช็อกโกแลต
ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
เป็นเลมอนครัวซองค่ะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ตัดรสชาติกับ glaze ที่เป็นน้ำตาลอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
homemade lemon candy ที่ทางร้านทำเองค่ะ
เอาต่อจากนั้นค่ะ
เป็นนูเทลล่าครัวซอง ทางร้านทำไส้นูเทลล่าเองค่ะ ให้รสชาติไม่หวานจัด แล้วก็มีความเข้มข้นของโกโก้และถั่ว ตัวนี้ก็เป็นไส้คาวที่ขายดีของร้านนะคะ ก็จะเป็นแฮมชีสค่ะ
ค่ะ
ใส่เป็นเชดดาร์กับมอสซาเรลล่า ใส่แฮมสองตัวนะคะ มีปารีสแฮมจะมีความเข้มข้น มีความหอมของการหมักบ่มมากขึ้นค่ะ
อื ม
กับคูชิงเก้น เป็นแฮมของเยอรมัน แล้วก็โรย top ด้วยกูแยชีสให้ความหอมค่ะ ทางร้านนะคะก็จะมีเครื่องดื่ม signature อยู่ สาม ตัวค่ะ
จ้ะ
จะเป็น Ocean Bright จะเป็นโซดารสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ถัดมาเป็นลาเต้ค่ะกลิ่น orange syrup ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตสูตรของทางร้านค่ะ ครัวซองแช่แข็งของทางร้านนะคะ มีทั้งปลีกและส่งเหมาะสำหรับนำไปอบทานเองก็ได้ค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆ ที่ Brecht Home Bake ที่จังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Brecht Homebaked จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ถนนระแกงหนึ่ง ตำบลหายา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรับพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิให้กับคุณลูกค้าที่ร้านชื่อว่า Brecht มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ